ฉลองผู้ติดตามทะลุ หนึ่งพัน Subscribe ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะติดตามผมผ่านจากคลิปวิดีโอของผมนะ หรือจากสตรีมสดนะ และเนื่องจากช่องของผมเนี่ยมียอดผู้ติดตามทะลุ หนึ่งพัน คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ผมก็จะมีกิจกรรมสำหรับคนที่ชอบกันดั้มและเล่นเกม SD Gundam มาให้เล่นนะครับ เราจะแจก ไอ ดี ทั้งหมด สาม ไอ ดี ด้วยกันนะ ก่อนอื่นก็ขอผมขอแจ้งกติกาก่อนนะครับ หนึ่ง นะครับ กดไลค์และแชร์คลิปวิดีโอนี้และกดไลค์แฟนเพจของผมด้วยนะครับ ก็ลิงก์แฟนเพจจะอยู่ใน description นะ สอง คอมเมนต์หุ่น Mobile Suit ที่ท่านชื่นชอบพร้อมเหตุผลนั้นใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ สาม นะครับ ผู้ที่ได้รับยอดไลค์จากคอมเมนต์สามอันดับแรกนะครับ จะได้รับ ไอ ดี ที่ผมจะเสนอต่อไปนี้ไปครอบครองได้เลยนะครับ ระยะเวลากิจกรรมนะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบหก มิถุนายนเวลา สองทุ่มนะ โดยจะแจก ไอ ดี ในไลฟ์สตรีมสดนะครับผม ก็ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปดู ไอ ดี ที่ผมจะแจกได้เลยนะครับ เอาล่ะ เรามาดูที่ ไอ ดี แรกกันเลยนะ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ที่ผมเล่นมาเองกับมือนะ ช่วงไอช่วงเซต้าเข้ามานะครับ ก็ ไอ ดี นี้จะมีเพชรอยู่ สามหมื่นสามพัน เม็ดนะครับ อ่า ตัวที่มีนะ ก็ตัวกิจกรรมเนี่ยก็จะพลาดไปหมดเลยนะ ตัวที่มีตัวกิจกรรมเนี่ย ไอ ดี นี้ก็จะไม่ทันทั้งกันดั้มแดงไม่ทันทั้งเอ่อโกเฟมนะ แต่ตัวที่มีนี่ก็มีอยู่ แปด ตัวเลยนะ อ่า แปด ตัว ยู อาร์ มี แปด ตัวนะ ไอ ดี นี้เหมาะสำหรับใครนะ เหมาะสำหรับคนที่รอตู้วิงนะ เพราะว่าผมจะแจกในวันที่ สิบหก มิถุนายนใช่ไหมตู้วิงเข้าพอดีนะ น่าจะเป็นตู้วิงนะ มีเพชรอยู่ สามหมื่นสามพัน เพชรนะครับ แล้วก็จากเคลียร์ด่านอีกนะครับ ไอเนี้ยก็ได้อีก สองพัน นะ แล้วก็ ห้าสิบ เนี่ยสิบ อีก ห้าสิบ ตามด่านอีกนะ ที่เราดู story นะ แล้วก็อีก สองพัน นะครับ ตรงนี้นะ เยอะแยะเลยนะ ก็น่าจะน่าจะได้ประมาณเกือบหมื่นอยู่นะ ด่านพวกนี้นะ เกือบหมื่นนะ เจ็ดแปดพัน นะครับ แล้วก็ Eternal Road นะครับ ยังไม่ได้เคลียร์เลยนะ ก็จะมีเพชรให้เล่นเยอะแยะเลยนะเนี่ยเรามาเล่นเอาเพชรได้เยอะแยะเลยนะครับ ก็นี่เป็น ไอ ดี แรกนะ ที่มีประมาณนี้ยานนะครับ ยืมดูยานให้นะครับ ยานนะครับตรงสายนะไซคอมิวนะ อันนี้เป็น ไอ ดี แรกนะครับผม อ่ะ เราไปที่ ไอ ดี ต่อไปกันเลย เอาล่ะ แล้วก็มาถึง ไอ ดี ที่ สอง ของเราแล้วนะ ไอ ดี นี้ก็จะค่อนข้างโหดนิดนึงนะมี Strike Freedom นะสามดาวเลยเห็นรูปที่หน้าจอแล้วนะ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ที่ สอง นะ มี S Gundam ด้วยนะครับ กันดั้มแดงเก็บมาครบนะครับ แต่ไม่มีโกเฟมเฉยเลยครับมีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ อ่าโกเฟมเก็บไม่ทันนะ แต่เก็บกันดั้มแดงทันนะครับ ก็ ไอ ดี นี้ก็เป็น ไอ ดี ที่ สอง นะมี Strike Freedom สามดาว หนึ่ง ตัว และ Strike Freedom หนึ่ง ดาว หนึ่ง ตัวนะ เป็น ไอ ดี ที่ สอง นะ ไอ ดี นี้ก็จะค่อนข้างโหดนิดนึงนะครับ แล้วก็ยานนะมียานลักซ์ด้วยนะครับ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ที่ สอง นะ แต่ข้อเสียของ ไอ ดี นี้คือก็คือจะไม่มีเพชรติดตัวนะ ไม่มีเพชรติดตัวเลยนะครับ ก็ ไอ ดี นี้ก็จะมีตามนี้นะครับ ส่วน Eternal Road นะครับ Eternal Road นะ อ่า ผมเข้าดู Eternal Road แป๊บหนึ่งนะครับ Eternal Road นะครับ นี่เล่นผ่าน หนึ่ง สอง สาม นะครับ สี่ ห้า ยังไม่ได้เล่นนะครับ ก็ พวกด่าน hard ก็ยังเหลือให้เล่นนะครับ แล้วก็ด่าน normal ก็ยังพอเหลือให้เล่นนะครับ ไอ ดี นี้ก็ค่อนข้างที่จะเป็น ไอ ดี ที่ดีนะครับ เพราะยาลักซ์กับ Strike Freedom เนี่ยยังหาไม่ได้ในตอนนี้นะ โอเคครับ ไอ ดี ที่ สอง ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็สนับสนุนโดยคุณกฤษณะนะ ผมจำชื่อเขาใน YouTube เขาได้ไม่แม่นนะ แต่ชื่อใน Discord เขาน่าจะชื่อนิวนะครับ คุณนิวนะ ผมเรียกคุณนิวแล้วกัน สนับสนุน ไอ ดี นี้มาให้ผมเอามาแจกนะ ก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะ ต่อไปเป็น ไอ ดี ที่ สาม แล้วนะ ไปเลยครับ ไปดู ไอ ดี ที่ สาม กันต่อครับ อ่าแล้วเราก็มาถึง ไอ ดี ที่ สาม แล้วนะครับ ไอ ดี นี้สนับสนุนโดยคุณปองอันดัมริทึมนะ ให้ผมเอามาแจกนะครับ ก็เห็นแล้วล่ะว่ามีตัวอะไรบ้างนะที่เด็ดที่เด็ดๆนะครับนี่มีครับมีเซต้าหนึ่งดาวคอสโบน <laughs> คอสโบนสามดาวตัวเทพ <laughs> คอสโบนสามดาวนะครับฟรีดอมกันดั้มมีสามดาว แต่ไม่มีสไตร์ฟรีดอมนะครับหุ่นส่วนตัวกิจกรรมนะกันดั้มแดงมีนะครับโกเฟมก็มีนะครับโอเค ไอ ดี นี้โอเคนะครับตัวกิจกรรมครบนะครับแต่ไม่มีสไตร์ฟรีดอมนะยังไม่เป็นไรนะอย่างน้อยก็ยังมีเซต้าและครอสโบนนะครับสามดาวนะนักบินก็พอมี ยู อาร์ ตัวอื่นๆก็พอมีนะครับส่วน supporter นะมียานลักซ์นะครับมียานไซคอมิล ไอ ดี นี้ก็เป็นอีกหนึ่ง ไอ ดี ที่โหดเลยนะครับแต่ ไอ ดี นี้ก็ตามสภาพครับไม่มีเพชรนะครับไม่มีเพชรนะ แล้วก็ Eternal Road นะครับ ไอ ดี นี้เนี่ย เคลียร์ไปน่าจะไม่ค่อยเยอะนะนี่เคลียร์เหลือเยอะนะครับ ไอ ดี นี้เหลือ Eternal Road ให้เล่นเยอะนะครับก็สำหรับใครนะที่อยากได้ ไอ ดี นี้ก็มาเล่นกันเยอะๆนะครับก็จะสุ่มแจกหรือโหวตนะใน live stream เดี๋ยวให้ผู้ชมทั้งหลายนะครับช่วยกันโหวตนะครับว่าเอ่ออันดับอ่าสามอันดับแรกเนี่ยใครควรจะได้ ไอ ดี ไหนไปนะครับไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดนะก็ได้ ไอ ดี ไหนก็อย่าเสียใจเลยนะครับเพราะทุก ไอ ดี นะผมตั้งใจเล่นหมดนะครับผมพยายามเล่นตั้งใจเล่นหมดนะครับผมก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับแล้วเจอกันใน live stream วันที่ สิบหก มิถุนายนนะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะเอาล่ะ แล้วเจอกันนะครับวันแจกวันที่ สิบหก นะบ๊ายบายทุกคนนะครับไว้เจอกันวันที่ สิบหก นะ